สองผู้ละกองสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีครับช่างบอส
ครับผม
คุณมาทำอะไรอีกครับ
นะครับ งานผมกับข้าก็อยู่จักสร้างไงเพิ่นครับผมมาเฮ็ดจังไดบุ
เลาะ
เลาะฟ้าว่าเลาะ
อัน
เดี๋ยวสาวอำนาจใช่ไหม
อัน อันสายเก่าลงมาโหลด เก็บไหม
สายไฟเด้อครับ
สายไฟ
เก็บสายลมน้ำ
เอาออก
สายลม
นั่นแหละ เอาลงมาเลย เนี่ยมาช่างบอสมาถอดแต่ไปขายครับ
ครับในช่วงนี้โครงการ
โอ้โรบคอปเสียตัว อีหยังนี่ คือมีหอดขวดน้ำ โอ้ เสียงเบรก หรือเตียนี่
เสียงเบรก
โอ้ย
ใส่จะโดน
ใช่จะดุน
ปีนึงน่ะไม่ได้ใส่บ่ได้ถอดออก
เอาออกแน่ อันนั้นตัวก่อได้ไหมก่อได้ ก่อได้ ก่อได้ดำดำอันที่เขาเอามาใส่จักร
ใส่แล้วเราล้มเร็วสองตัว สรวดแถมทั้งหมาแถมทั้งสั่ง
หยิบ ดูเทียสิหนึ่งมา เอายังมันเอาอันกองขึ้นมาลงมานะ ล็อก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 เดี๋ยวผมสิร้อยดึง ช่างบอดบันไลยน ไปที่ไหนบันไลที่นั่น เอามากับบันไลมัน มั่งบัตร
ถ้าอยู่กับผมแล้วมีแต่ความปลอดภัยแน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวทำงานก่อน เก็บสายไฟ เดี๋ยวมาดู ฝีมือของช่างบอลครับ รอกัน
ตั้งเสียงตั้งเสียงเตือนนะ ตั้งได้หรือว่า มาต่อนั่น นั่นเด็กดูเองได้ดีเลย บีบีบีอยู่ล่างอ่ะ เอา เย็บ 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 เบาๆ เย็บเย็บ เย็บ เย็บ เดี๋ยว เย็บ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆเด้อ เย็บ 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 ฟอนไปยังไงวะ ฟอน อีกแล้ว เย็บ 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 เอาสามอย่างเลย เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอา แกทำนี่ล่ะ แกะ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  แกะ แกะแกะ บีบ บีบบีบ บีบปกติมันเคยบีบทำไม บีบ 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 สามอย่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกลางไปเลย คน คนอ่อน
เออ
ขาล้มขาล้มขาล้ม
เจ้าไปฟังใจร่วมกันดีเลยเจ้าอยู่ว่ามันต่างแห้งแห้ง อยู่ไต่มันน้อยจะดัง รถมันบ่หัวรถมันหัวบ่เต็มของอ่ะ